การใช้งานห้องโดยสารปรับอากาศสำหรับรถขุดคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวังความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ตรวจเช็คให้แน่ใจว่าจอดรถบนพื้นที่ราบ ก่อนทำการตรวจเช็คทุกครั้ง วางอุปกรณ์ให้ต่ำลงจนติดพื้น ดับเครื่องยนต์และดึงกุญแจออก ประตูและหน้าต่าง 1. การล็อกปลดล็อกประตูและการเปิดประตู จากด้านนอก เสียบกุญแจเข้าที่ล็อกประตู บิดกุญแจทวนเข็มนาฬิกาเพื่อล็อกประตู บิดกุญแจไปในทิศทางตรงกันข้ามเพื่อปลดล็อกประตู และทำการเปิดประตู การเปิดหน้าต่างด้านข้าง เมื่อต้องการเปิดหน้าต่างให้กดปุ่มเพื่อทำการเปิดหน้าต่าง การเปิดปิดไฟภายในห้องโดยสาร เลื่อนสวิตช์ไปตำแหน่ง on เมื่อต้องการเปิดไฟ เลื่อนสวิตช์ไปตำแหน่ง off เมื่อต้องการปิดไฟ ข้อสำคัญ แบตเตอรี่จะคายประจุหากไฟในห้องโดยสารยังเปิดอยู่ ให้ตรวจเช็คตำแหน่งสวิตช์ไฟห้องโดยสาร ต้องอยู่ในตำแหน่งปิด ไฟส่องทำงานด้านหน้า เมื่อต้องการเปิดไฟ ให้ทำการบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on และกดสวิตช์ไปตำแหน่ง on ไฟส่องทำงานจะติดขึ้น และกดสวิตช์ไปตำแหน่ง off ไฟส่องทำงานจะดับลง ใบปัดน้ำฝน หากผู้ใช้งานต้องการใช้งานใบปัดน้ำฝน สามารถทำได้ดังนี้ 1. บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on 2. กดสวิตช์ใบปัดน้ำฝนไปยังล็อกแรก ใบปัดน้ำฝนจะทำงาน 3. กดสวิตช์ต่อไปยังล็อกที่ 2 ค้างไว้ น้ำยาล้างกระจกจะถูกฉีดออกมา และใบปัดน้ำฝนจะทำงานต่อเนื่องเช่นกัน 4. เมื่อต้องการปิดการใช้งานใบปัดน้ำฝน ให้กดสวิตช์ไปตำแหน่งตรงกลาง 5. กดสวิตช์ใบปัดน้ำฝนครึ่งล่างไปยังล็อกแรก น้ำยาล้างกระจกจะถูกฉีดออกมา ข้อสำคัญ ห้ามใช้งานใบปัดน้ำฝนหากหน้าต่างยังแห้งอยู่ เนื่องจากอาจทำให้กระจกหน้ารถเป็นรอย ควรฉีดน้ำยาล้างกระจกก่อนเป็นลำดับแรก และจึงเปิดใช้งานใบปัดน้ำฝน เครื่องปรับอากาศ 1. ช่องปรับอากาศ อากาศจะไหลเข้าห้องคนขับผ่านช่องอากาศทั้งหมด 4 ช่อง ซึ่งผู้ใช้สามารถปรับตั้งได้อย่างอิสระตามความต้องการ 2. แผงควบคุมสวิตช์เครื่องปรับอากาศ ปรับสวิตช์เครื่องปรับอากาศไปที่ตำแหน่งที่ต้องการ เพื่อให้ได้อุณหภูมิอากาศที่เหมาะสม เลื่อนสวิตช์ไปทางขวาเพื่อเพิ่มอุณหภูมิ เลื่อนสวิตช์ไปทางซ้ายเพื่อลดอุณหภูมิ สวิตช์เป่าลม ระดับลมสามารถเปลี่ยนได้ 3 ระดับ ที่ตำแหน่ง High ระดับลมจะแรงที่สุด เลื่อนสวิตช์ไปทางซ้ายเพื่อลดแรงลม เลื่อนสวิตช์ไปทางขวาเพื่อเพิ่มแรงลม ข้อสำคัญ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาของคอมเพรสเซอร์ ให้อุ่นเครื่องที่ความเร็วรอบเดินเบาก่อน จากนั้นจึงค่อยปรับสวิตช์เครื่องปรับอากาศไปที่ตำแหน่งเย็น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ โทร 02 029 1747